สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปอัปเดตการสู้รบกันระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียกันอีกเช่นเคยโดยในวันนี้เรามีข่าวว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ ka-52 เพิ่มเติมไปอีกหนึ่งลำส่วนสาเหตุเบื้องต้นของการตกยังไม่เป็นที่แน่ชัดอย่างไรก็ตามก็มีแนวโน้มที่น่าตกใจเพราะว่าอากาศยานรบของกองทัพรัสเซียมักตกลงมาเองซึ่งพวกมันก็ไม่ได้ถูกโจมตีจากทางฝั่งของยูเครนแต่อย่างใดนะครับปัญหาหลักๆของกองทัพรัสเซียก็คือขาดการซ่อมบำรุงตามรอบอย่างต่อเนื่องส่วนอย่างที่2ก็อาจจะเป็นเพราะว่าชั่วโมงการฝึกนักบินของพวกเขาน้อยเกินไปส่งผลให้ไม่สามารถบังคับเครื่องได้ดีเท่าไหร่นักและเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดแบบซู 25 ของกองทัพรัสเซียก็ตกลงมาอีกด้วยถ้าเราสังเกตที่ลูกล้อของเครื่องบินดีๆเราจะเห็นได้ว่าดอกยางของพวกมันนั้นแทบที่จะไม่เหลือแล้วนะครับนี่ก็แสดงออกได้อย่างชัดเจนว่ากองทัพรัสเซียนั้นขาดการซ่อมบำรุงอากาศยานรบจริงๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันในเขตครูดกันบ้างซึ่งเราพบว่ายังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากมายนักกองทัพรัสเซียพยายามเปิดฉากรุกแบบ3ทิศทางแต่ว่ารูปแบบการรบของพวกเขาก็อยู่ในรูปแบบเดิมๆมีการยิงปืนใหญ่และอาวุธระยะไกลเข้าใส่แนวตั้งรับของยูเครนหลังจากนั้นก็ส่งขบวนรถถังยานเกราะเข้ามาบุกแนวตั้งรับแต่ก็นั่นแหละครับทางการของยูเครนก็สามารถต่อต้านการรุกของกองทัพรัสเซียเอาไว้ได้โดยการใช้งานปืนใหญ่สนามโดรนจรวดต่อต้านรถถังยิงโจมตีเข้าใส่ขบวนคอนวอยของกองทัพรัสเซียอย่างหนักส่งผลให้ยูเครนสามารถขับไล่การรุกของกองทัพรัสเซียได้ในที่สุดครับนอกจากนี้ยูเครนยังได้เพิ่มการเฝ้าระวังทางอากาศมากขึ้นโดยการส่งโดรนขึ้นลาดตระเวนแนวส่งกำลังบำรุงของกองทัพรัสเซียบนถนนสาย E38 ซึ่งล่าสุดนั้นก็พบว่ายูเครนสามารถทำลายรถขนส่งทางการทหารของกองทัพรัสเซียได้จำนวน2คันในพื้นที่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเขตครูดอย่างไรก็ตามการมีส่วนร่วมต่อการสู้รบของทหารเกาหลีเหนือในพื้นที่ยังไม่ปรากฏแน่ชัดเรามีแต่เพียงภาพว่าทหารรัสเซียกำลังสอนภาษาให้กับทหารเกาหลีเหนือมีการพาไปดูที่พักของพวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นอยู่ที่ดีพอสมควรพวกเขามีทีวีมีตู้เย็นมีการน้ำร้อนและมีที่นอนอุ่นๆซึ่งแม้แต่ทหารของรัสเซียเองยังออกปากว่าที่พักของทหารเกาหลีเหนือเหล่านี้ยังดีกว่าของพวกเขาเสียอีกส่วนสื่อทางตะวันตกได้เขียนข่าวว่าทหารเกาหลีเหนือส่วนใหญ่เริ่มติดหนังผู้ใหญ่หลังจากที่พวกเขาไม่ได้ถูกจำกัดในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอันนี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าเขียนเอาฮาหรือเปล่านะครับแต่ข่าวมันก็ออกมาแบบนี้จริงๆโดยรวมๆแล้วในขณะนี้การสู้รบกันก็ยังคงไม่มีความคืบหน้ามากนักนะครับเพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วดังนั้นการรบต่อไปน่าจะเป็นการใช้อาวุธระยะไกลเข้ายิงถล่มกันมากกว่าครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เตอร์เลสกันต่อนะครับ ในบริเวณนี้เราพบว่ากองทัพยูเครนยังคงสามารถรุกคืบหน้าได้ดี นอกจากที่ยูเครนจะพยายามเข้ายึดบริเวณใจกลางเมือง ซึ่งเป็นพื้นที่ของตึกสูงแล้ว พวกเขายังได้ส่งโดรนในรูปแบบต่างๆ เข้าไปโจมตีฐานรัสเซียในแนวลึก ส่งผลให้กองกำลังของรัสเซียนั้นก็สูญเสียไปไม่น้อยเช่นกันครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่โปคอฟกันต่อครับ จุดนี้เราพบว่ากองทัพรัสเซียกำลังโหมบุกยูเครนอย่างหนักจากหลายทิศทาง ส่วนทางฝั่งของยูเครนก็พยายามที่จะตั้งรับด้วยความอดทน เพื่อรักษาแนวรบของตนเอาไว้ให้ได้นานที่สุด ยูเครนพยายามใช้โดรนและอาวุธระยะไกล เข้าทำลายรถขนส่งทางการทหาร และอาวุธหนักอื่นๆของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เมื่อไม่นานมานี้กองทัพรัสเซียก็สูญเสียกำลังรบไปไม่น้อยเช่นกัน ส่วนความคืบหน้าในการรบนั้น เราก็ยังคงพบว่ากองทัพยูเครนสามารถทำการตั้งรับได้อย่างเข้มแข็ง งานนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายสำหรับกองทัพรัสเซียครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับรถขนส่งทางการทหารของรัสเซีย พวกเขาพยายามดัดแปลงรถพลเรือน เอามาเป็นรถขนส่งทางการทหาร เนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียรถถังยานเกราะไปเป็นจำนวนมาก งานนี้ต้องบอกว่าหากทหารรัสเซียนายไหนโชคร้ายหน่อย ก็จะได้นั่งรถแบบนี้เข้าสู่สนามรบ เพื่อเข้าตีแนวตั้งรับของยูเครนนั่นแหละครับ เนื่องจากว่าพวกมันไม่มีเกราะป้องกันตัว หากว่าพวกมันถูกกระสุนปืนคอตกใกล้เพียงนิดเดียว โอกาสที่ทหารของรัสเซียจะได้รับบาดเจ็บนั้นก็มีอยู่สูงเลย อย่างไรก็ตามมันก็ดีกว่าให้ทหารของรัสเซียเดินเท้าเข้าสู่แนวรบ อันนี้แอดมินก็ไม่เข้าใจว่าทหารของรัสเซียกำลังคิดอะไรกันอยู่นะครับ พวกเขานั้นได้เดินเท้าเข้าหาแนวตั้งรับของยูเครน ส่วนเจ้าบ้านอย่างยูเครนนั้นก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดทำการยิงเข้าใส่ทหารกลุ่มดังกล่าว และผลที่ตามมาก็อย่างที่คุณผู้ชมคาดเดาได้นะครับ แอดมินก็ไม่สามารถเอาภาพมาลงได้ จุดนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันต่อ ซึ่งเราพบว่าโดรนตรวจการของยูเครนนั้น สามารถค้นพบระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้แบบสเตลล่า 10 ของกองทัพรัสเซียได้ กองทัพรัสเซียนั้นต้องนำระบบป้องกันภัยทางอากาศชนิดนี้ เอามาใกล้กับแนวหน้า และจะต้องอยู่ในบริเวณพื้นที่เปิดโล่ง เพื่อคอยตรวจหาอากาศยานรบของยูเครนสำหรับภารกิจสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ในพื้นที่แต่ว่าพวกมันก็ไม่รอดนะครับ ถูกทางการของยูเครนสามารถตรวจพบได้ก่อน และได้ใช้โดรนแบบ FPV เข้าทำลายพวกมันได้สำเร็จครับ นอกจากนี้การรบกันในบริเวณพื้นที่ของคาคีฟ เรายังพบว่ากองทัพยูเครนสามารถทำลายระบบจรวดไหลลำกล้องเทอร์โมบาริกแบบทอ 1A รถถังเต่างอย และยานเกราะของกองทัพรัสเซียได้ ต้องบอกว่าในพื้นที่แห่งนี้ก็ยังคงมีการต่อสู้กันอย่างต่อเนื่อง แม้ว่ากองทัพรัสเซียส่วนหนึ่งจะถอนกำลังไปช่วยทหารรัสเซียรบในครูซแล้วก็ตาม แต่ก็คาดว่าจะยังคงมีทหารรัสเซียจำนวนไม่น้อยอยู่ในพื้นที่ เนื่องจากว่ายังพบรถถังยานเกราะและอาวุธหนักอื่นๆในพื้นที่ของคาคีฟ ส่วนทางการของยูเครนก็กำลังผลักดันทหารรัสเซียต่อไป ซึ่งพวกเขาก็มีเป้าหมายว่าจะยึดคาคีฟกลับคืนมาให้ได้ครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,660 นาย ยานเกราะ 36 คัน รถขนส่งทางการทหาร 66 คัน รถถัง 5 คัน ปืนใหญ่สนาม 23 กระบอก โดรน 49 ลำ และขีปนาวุธระยะไกลอีกจำนวน 3 ลูกครับ ก็ถือได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียทหารราบอย่างหนักอย่างต่อเนื่อง กองทัพรัสเซียพยายามโหมบุกหนักในหลายพื้นที่ โดยมีเป้าหมายว่าจะต้องยึดครองดินแดนของยูเครนให้ได้มากที่สุด รัสเซียมองว่าการมาของทรัมป์จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขา เนื่องจากว่าทีมงานของทรัมป์มีนโยบายต่อยูเครน โดยระบุว่าสหรัฐควรจะดำเนินการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนต่อไป แต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขที่รัฐบาลของยูเครนต้องเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพกับรัสเซีย ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เอาใจรัสเซียไปด้วย โดยการบอกว่าจะชะลอการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของยูเครนออกไปให้นานที่สุด พร้อมทั้งบอกว่ายูเครนควรเจรจาโดยมองไปที่เขตแดนในปัจจุบัน โดยไม่ให้ยูเครนคาดหวังว่าจะยึดดินแดนทั้งหมดกลับคืนมา หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือต้องการให้ยูเครนยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซียเพื่อแลกกับการยุติสงครามนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามแอดมินก็ไม่อยากให้กองเชียร์ทางฝั่งยูเครนนั้นคิดมากเกินไปนะครับ เพราะว่าการพูดลักษณะนี้มันก็เป็นการพูดในช่วงหาเสียง ซึ่งก่อนช่วงจะเกิดสงครามรัสเซียยูเครนขึ้น ตอนทรัมป์เป็นประธานาธิบดีทรัมป์ก็เคยขายจรวดต่อต้านรถถังแบบเจวลินให้กับประเทศยูเครนมาแล้วครับ ดังนั้นเราคงต้องรอดูกันไปแบบยาวๆเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปแอดมินขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ช่วยเข้าไปกด Subscribe ช่องสำรองของแอดมินด้วยนะครับ โดยช่องนี้แอดมินจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวอาวุธ หรือว่าการจัดอันดับกองทัพประเทศต่างๆ และเนื้อหานั้นก็จะมีความแตกต่างจากช่องหลัก ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสารสงครามระหว่างประเทศครับสำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ